เมื่อกระทรวงเวทมนต์ได้ล่มสลาย และการตามหาฮอร์ครักซ์ไม่ใช่เรื่องง่าย แฮร์รี่และเพื่อนๆต้องสานต่อภารกิจที่ดัมเบิลดอร์ได้ทิ้งไว้ บังฟลุ๊คลุ๊คหนังขอเสนอแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูต part หนึ่ง คำเตือนเนื้อหาในเรื่องนี้มีการ spoil แหลก ใครที่ยังไม่เคยดูและไม่อยากโดน spoil ก็กดข้ามไป ส่วนท่านใดที่ขี้เกียจดูหนัง และอยากรับชม spoil ก็เข้ามาดูกันได้เลย เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมใน spoil เรื่องต่อๆไปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ หลังจากที่คอริเลียสฟาดได้ลงจากตำแหน่ง ลูฟัสสกินเจอร์ก็ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์แทน ทางด้านของแฮร์รี่ก็ได้ให้ตระกูลเดอร์ลี่ออกจากบ้านหลังนี้ เพื่อที่จะให้พวกเขาไปอยู่ที่อื่นเพื่อความปลอดภัยของพวกเขาเอง เฮอร์ไมโอนี่ได้จัดการลบความทรงจำพ่อแม่ของตนเพื่อที่จะไม่ให้จำเธอได้ ทางด้านสเนปก็ได้มาที่บ้านของตระกูลมาลฟอย เซเวรัสสเนปได้ส่งข่าวให้ลอร์ดโวลเดอมอร์ว่าจะมีการขนย้ายแฮร์รี่ไปบ้านใดบ้านหนึ่งของภาคีนกฟีนิกซ์เพื่อความปลอดภัยของแฮร์รี่เอง ซึ่งการขนย้ายแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะเกิดขึ้นในคืนนี้ ลอร์ดโวลเดอมอร์ต้องการจะใช้ไม้กายสิทธิ์เพื่อที่จะจัดการกับแฮร์รี่ แต่ไม้ของเขานั้นเป็นไม้แฝด เพราะถึงแม้จะสร้าง damage ใส่กันได้ แต่ไม่สามารถฆ่ากันถึงตายได้ ลอร์ดโวลเดอมอร์เลยต้องการใครสักคนที่จะรับเกียรตินี้ และสุดท้ายลอร์ดโวลเดอมอร์ก็เลือกไม้ของลูเซียส ซึ่งไม้ของลูเซียสทำมาจากไม้เอล์ม และแกนเป็นหัวใจมังกร ลอร์ดโวลเดอมอร์ได้ทดสอบไม้โดยการสังหารชาริตี้เบอร์เบตซึ่งเธอเป็นศาสตราจารย์สอนวิชามักเกิลศึกษา และลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ได้ให้นากินีเขมือบชาริตี้เบอร์เบตต่อหน้าทุกคน ทางด้านของแฮร์รี่ที่กำลังจะออกไปตามหาฮอร์ครักซ์กลุ่มภาคีนกฟีนิกซ์และเพื่อนๆของแฮร์รี่ก็ได้เข้ามาช่วยแฮร์รี่เพื่อที่จะพาแฮร์รี่ไปยังที่ที่ปลอดภัย โดยแผนของแม็กไอก็คือการที่ทำให้แฮร์รี่นั้นมีหลายคน เพื่อที่จะให้แฮร์รี่ตัวจริงปลอดภัยและไม่โดนผู้เสพความตายตามล่า แต่ในระหว่างที่แฮร์รี่ตัวจริงต่อสู้อยู่นั้นแฮกริดก็ได้มารับการโจมตีแทนแฮร์รี่จนทำให้รู้ว่าแฮร์รี่ตัวจริงอยู่ที่ใคร และหลังจากนั้นลอร์ดวอลเดอมอร์ก็ได้เข้ามาเพื่อที่จะจัดการกับแฮร์รี่ ไม้ของแฮร์รี่ได้ขยับมือของแฮร์รี่และก็ร่ายคาถาด้วยตัวเอง โดยที่แฮร์รี่ไม่ได้เสกคาถาเลย และการปะทะครั้งนี้ก็ทำให้ไม้ที่ลอร์ดวอลเดอมอร์ใช้นั้นไม่สามารถสู้ไม้ของแฮร์รี่ได้ ด้วยพลังของลอร์ดวอลเดอมอร์ที่มีมากเกินไปจนทำให้ไม้ร้าว และลอร์ดวอลเดอมอร์ก็ได้พลาดโอกาสการจัดการแฮร์รี่ แฮร์รี่และแฮกริดก็เลยเป็นคู่แรกที่มาถึงบ้านโพรงกระต่าย จากนั้นลูปินและจอร์จก็ได้ตามมาอีกทีหนึ่งแต่จอร์จนั้นกลับมาด้วยอาการบาดเจ็บ และจากนั้นทุกคนก็ได้ทยอยมาถึงทีละคู่ทีละคู่ จนมาถึงคู่สุดท้ายคือคู่ของบิล และบิลก็ได้แจ้งข่าวว่าแม็กอายตายแล้ว และมานาการเฟชเชอร์ก็ได้หนีไป แฮร์รี่ที่คิดว่าตัวเองยังอยู่ก็ต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อน แฮร์รี่ตัดสินใจที่จะหนีออกจากบ้านไป โดยที่รอนก็รู้ตั้งแต่แรกว่าแฮร์รี่นั้นจะหนีไปจริงๆ สุดท้ายรอนก็ได้เกลี้ยกล่อมแฮร์รี่ให้กลับมาที่บ้านได้เหมือนเดิม และในงานแต่งของบิลกับเฟิร์นที่กำลังจะเริ่มขึ้น จินนี่ก็ได้ขอให้แฮร์รี่รูดซิปที่หลังของเธอ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้จูบกัน โดยที่จอร์จก็ได้เห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย และในระหว่างที่ทุกคนกำลังช่วยกันจัดสถานที่ ลูฟัสกินเจอร์ก็ได้มาที่บ้านโพรงกระต่าย ซึ่งเขามาที่นี่เพื่อที่จะเปิดพินัยกรรมของอัลบัสดัมเบิลดอร์ซึ่งแฮร์รี่ รอนและเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ของที่แตกต่างกันไปแต่ละชิ้น ซึ่งของชิ้นแรกที่รอนได้นั่นก็คือ Deluminator และเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้หนังสือนิทานบิลเดอร์ยอดกวี และคนสุดท้ายก็คือแฮร์รี่ที่ได้ลูกโกลเด้นสนิชที่ได้จากการแข่งในครั้งแรก และของอีกชิ้นหนึ่งที่อัลบัสได้ทำพินัยกรรมไว้นั่นก็คือดาบของก็อดริกกริฟฟินดอร์ และลูฟัสก็ได้เตือนกับแฮร์รี่ไว้ว่าไม่ว่าพวกเขานั้นจะมีแผนการอะไรก็แล้วแต่ แต่ลอร์ดวอลเดอมอร์นั้นแกร่งเกินไป และพวกเขานั้นไม่สามารถต่อกรตามลำพังได้ และเมื่องานแต่งเริ่มขึ้นแฮร์รี่ก็ได้เจอกับเซโนฟิเนียเลิฟกูดซึ่งเขานั้นเป็นพ่อแท้ๆของลูน่าเลิฟกูดเซโนฟิเนียได้พูดกับแฮร์รี่ว่าถึงดัมเบิลดอร์จะตายไปแต่เขานั้นก็สนับสนุนแฮร์รี่เหมือนเดิมแฮร์รี่ก็ได้เดินเข้าไปทักทายเอลไฟอัสโดสซึ่งเขานั้นเป็นบรรณาธิการของเดลี่พรอเฟกและเขานั้นยังได้เขียนไว้อาลัยให้กับดัมเบิลดอร์อีกด้วยแฮร์รี่ได้กล่าวชมถึงสิ่งที่เขาเขียนเหมือนเขารู้จักดัมเบิลดอร์ดีมากก่อนที่หญิงแก่คนหนึ่งจะพูดตัดพ้อถึงเรื่องไม่ดีของดัมเบิลดอร์ออกมาโดยอ้างงานเขียนของลิต้าสกิตเตอร์และหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มาจากฟ้าแล้วก็มีลูกไฟอะไรบางอย่างลอยเข้ามากลางงานแล้วก็ได้เตือนทุกคนว่ากระทรวงล่มแล้วและผู้เสพความตายกำลังจะมาที่งานแต่งงานนี้แต่ยังไม่ทันไรผู้เสพความตายก็ได้เข้ามาที่งานแต่งเพราะว่าพวกเขานั้นต้องการที่จะตามล่าหาแฮร์รี่ลูปินก็ได้บอกให้ทั้งสามนั้นรีบหนีออกไปจากงานแต่งและเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้พาทุกคนมาที่ถนนชาร์สเตอร์ลิงและพวกเขาก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าและไปที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งแต่แล้วผู้เสพความตายสองคนก็ได้ปลอมตัวเข้ามาเพื่อที่จะจัดการแฮร์รี่แต่สุดท้ายทั้งสองก็ได้โดนแฮร์รี่และเพื่อนๆจัดการรอนหัวเสียเป็นอย่างมากและต้องการที่จะฆ่าทิ้งแต่แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ไม่เห็นด้วยและแฮร์รี่ต้องการที่อยากจะลบความทรงจำมากกว่ารอนเลยให้เฮอร์ไมโอนี่เป็นคนเสกคาถาเพราะว่าเธอนั้นรู้คาถามากที่สุดและทั้งสามก็ได้ตัดสินใจไปที่บ้านซีเรสแบ็กและพอไปถึงก็ได้เจอคาถาที่แม็กอาร์ได้เสกไว้เพื่อที่ต้องการไม่ให้สเนปเข้ามาสืบค้นข้อมูลและพอเข้าไปในห้องก็เห็นห้องแต่ละห้องโดนรื้อจนเละเทะและในที่สุดก็ได้เจอเบาะแสของรออบอนั่นก็คือเรกูลัสแบ็กหลังจากที่แฮร์รี่ได้เจอกับกรีเชอร์แฮร์รี่ก็ได้ถามถึงเรื่องล็อกเก็ตและก็เรกูลัสแบ็กกรีเชอร์ได้พูดว่าเขานั้นได้ไปที่ถ้ำถ้ำหนึ่งพร้อมเรกูลัสแบ็กเพื่อที่จะไปเอาสร้อยเส้นนั้นเรกูลัสแบ็กก็ได้บอกให้กรีเชอร์นำสร้อยเส้นนั้นไปทำลายและเขาก็ได้เสียสละตัวเองเพื่อให้กรีเชอร์นั้นรอดแต่ไม่ว่ากรีเชอร์จะทำลายยังไงสร้อยเส้นนั้นก็ไม่สามารถถูกทำลายได้และตอนนี้สร้อยเส้นนั้นก็ถูกบันดากัสเอาไปและจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้สั่งให้กรีเชอร์ไปตามบันดากัสมาทางด้านกระทรวงเวทมนต์ก็ต้องการที่อยากจะได้ตัวแฮร์รี่พอตเตอร์เพราะสาเหตุที่แท้จริงก็คือต้องการนำตัวแฮร์รี่ไปให้ลอร์ดโวลเดอมอร์ไพอัสคิดเน็ตก็ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์โดยที่คนที่อยู่เบื้องหลังพวกเขานั้นก็คือลอร์ดโวลเดอมอร์นั่นเองทางด้านกรีเชอร์และด็อบบี้ก็ได้นำตัวบาดากัสมาหาแฮร์รี่ที่แรกบาดากัสก็ตอบไม่ได้เพราะว่าเขานั้นไม่รู้จักชื่อแต่พอบาดากัสได้เห็นหนังสือพิมพ์เขาก็รู้ทันทีเลยว่าคนที่ซื้อไปก็คืออัมบริดจ์จากนั้นแฮร์รี่รอนและเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ไปบุกกระทรวงเวทมนต์โดยที่พวกเขาใช้คนสามคนในการเอาเส้นผมเพื่อที่ปลอมแปลงคนคนนั้นเข้าไปในกระทรวงโดยที่แฮร์รี่นั้นเป็นอัลเบิร์ตแลนคอนเฮอร์ไมโอนี่เป็นมาฟาด้าและรอนก็ได้เป็นเกตเตอร์โบและในระหว่างที่ทั้งสามกำลังจะขึ้นลิฟต์ก็มีคนจากกองบังคับคดีให้เกตเตอร์โบไปทำงานให้เขาโดยที่ให้รอนในคราบของเกตเตอร์โบไปจัดการฝนในห้องทำงานของเขาเพราะว่าภรรยาของเกตเตอร์โบกำลังจะขึ้นศาลตัดสินมันเลยทำให้รอนต้องไปที่ชั้นสองโดยไม่เต็มใจและในระหว่างที่แฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่กำลังวางแผนอยู่อัมบริดจ์ก็ได้เข้ามาในลิฟต์พอดีและนั่นเป็นเหตุที่เฮอร์ไมโอนี่อยู่กับอัมบริดจ์ตามลำพังแฮร์รี่ได้ใช้ของเล่นจากร้านวิสลีย์เพื่อสร้างความปั่นป่วนเพื่อที่ตัวของเขานั้นจะเข้าไปในห้องของอัมบริดจ์แล้วพอเข้าไปแฮร์รี่กลับไม่เจอล็อกเก็ตแต่แฮร์รี่กลับเจอเอกสารบุคคลที่กำลังหมายหัวคนที่ต่อต้านพวกเขาพอแฮร์รี่รู้สึกว่าหาไปก็ไม่เจอก็เลยต้องการที่จะไปหาอัมบริดจ์ในห้องสอบสวนและในระหว่างที่แฮร์รี่ขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องสอบสวนก็ได้เจอกับรอนพอดีแฮร์รี่ที่เข้าไปเจออัมบริดจ์ก็ได้เห็นล็อกเก็ตที่อยู่ที่คอของเธอจากนั้นแฮร์รี่เลยเสกคาถาใส่อัมบริดจ์จนอัมบริดจ์นั้นสลบเฮอร์ไมโอนี่ชิงล็อกเก็ตจากคออัมบริดจ์มาได้แล้วก็ตรงไปที่ลิฟต์โดยที่ผู้คุมวิญญาณก็ตามหลังมาและในระหว่างที่เขานั้นกำลังจะออกไปจากกระทรวงก็มีบางคนที่เห็นแฮร์รี่จนยามที่อยู่ในกระทรวงนั้นไล่ตามแฮร์รี่ไป แฮร์รี่รอนและเฮอร์ไมโอนี่ก็หนีเข้าปล่องไฟสำเร็จ แต่รอนได้โดนคนที่ไล่ล่าเขาจับไว้ระหว่างที่วาร์ปที่แรกพวกเขาก็จะไปบ้านของซีเรียสแต่รอนนั้นเปลี่ยนที่ใหม่ เพื่อที่จะสลัดคนที่เกาะเขาให้หลุด แต่สุดท้ายแล้วรอนก็ได้รับผลจากการหายตัวจนร่างฉีกขาดเป็นบางส่วน แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ต้องการจะทำลายล็อกเก็ตด้วยคาถาต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นผล จากนั้นแฮร์รี่ก็ได้ใส่ล็อกเก็ตไว้ที่คอ เพื่อที่จะไม่ให้ล็อกเก็ตหายไปไหน แฮร์รี่ได้เข้าไปที่หัวลอร์ดวอลเดอมอร์ แฮร์รี่ได้เห็นลอร์ดวอลเดอมอร์ไปที่ร้านกายสิทธิ์ของเกโกโลวิส เขานั้นถามหาสิ่งของชิ้นหนึ่ง แต่พอไม่ได้คำตอบเขาก็ได้ฆ่าเกโกโลวิสตาย และจากเหตุการณ์ในหัวนี้ก็ทำให้แฮร์รี่รู้ว่าลอร์ดวอลเดอมอร์นั้นต้องการอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆ และพอใส่ไปเรื่อยๆล็อกเก็ตนั้นก็มีผลต่อจิตใจของคน และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เฮอร์ไมโอนี่สั่งให้แฮร์รี่ถอดสร้อยออก เฮอร์ไมโอนี่ได้ไปสำรวจพื้นที่โดยรอบและได้เจอกับนักต้อน แต่ก็ยังดีที่คาถาป้องกันของเฮอร์ไมโอนี่ใช้ได้ดี รอนก็รู้สึกหงุดหงิดมากที่แฮร์รี่ไปตามหาฮอร์ครักซ์แบบไม่มีจุดหมาย และในระหว่างที่เฮอร์ไมโอนี่ตัดผมให้แฮร์รี่อยู่นั้น เฮอร์ไมโอนี่ก็คิดได้ว่าดาบของกอดริกกริฟฟินดอร์สามารถดูดซับพลังของสิ่งที่มันสัมผัสได้ และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอัลบัสดัมเบิลดอร์ถึงยกดาบให้กับแฮร์รี่ และหลังจากนั้นรอนก็ได้เข้ามาขัดจังหวะการคุยของทั้งสองคน รอนและแฮร์รี่ก็ได้มีปากเสียงกันเพราะผลจากการที่รอนนั้นใส่ล็อกเก็ตนานเกินไป และบวกกับการที่รอนฟังวิทยุตลอดเวลา เพราะว่ารอนกลัวว่าจะมีชื่อของครอบครัวพวกเขาอยู่ในนั้นด้วย รอนได้ตัดสินใจที่จะแยกทางตามที่แฮร์รี่บอก และในวันรุ่งขึ้นก่อนที่พวกเขาจะเดินทางต่อ เฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนที่พวกเขาจะไปอีกที่หนึ่ง แฮร์รี่ที่เห็นเฮอร์ไมโอนี่กำลังเป็นทุกข์ใจจากเรื่องของรอน แฮร์รี่ได้ชวนเฮอร์ไมโอนี่เต้นรำจนรู้สึกสบายใจขึ้น จากนั้นแฮร์รี่ก็มีความคิดที่อยากจะไปกอดริกฮอลโล โดยที่เฮอร์ไมโอนี่นั้นก็เห็นด้วย เพราะว่าการที่ซ่อนดาบกริฟฟินดอร์มันไม่มีที่ไหนดีเท่ากับการซ่อนในบ้านเกิดของผู้ก่อตั้งทั้งสี่ และพอแฮร์รี่มาถึงแฮร์รี่ก็ได้ปฏิญาณตัวเองว่าเขานั้นจะไม่ปลอมตัวเพื่อที่จะมาบ้านเกิดของตัวเอง แฮร์รี่ได้มองไปที่สุสานเขานั้นก็ต้องการที่จะไปหาสุสานของพ่อแม่เขา เฮอร์ไมโอนี่ที่ได้เห็นตราสัญลักษณ์ที่เหมือนอยู่ในหนังสือ และชื่อของเขาก็คืออิกนอตัสเวเวอร์เรล เฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ตะโกนเรียกแฮร์รี่เพื่อที่จะมาดู แต่เฮอร์ไมโอนี่ก็เห็นแฮร์รี่ยืนอยู่หน้าหลุมศพพ่อแม่เขา เฮอร์ไมโอนี่ได้เดินเข้าไปแล้วก็เสกพวงมาลัยที่หน้าหลุมศพพ่อแม่ของแฮร์รี่ แฮร์รี่ได้ขอบคุณในสิ่งที่เฮอร์ไมโอนี่ทำให้ จากนั้นเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้เห็นคนคนหนึ่งแล้วก็บอกให้แฮร์รี่ดู แฮร์รี่ก็รู้ว่าเป็นใครแล้วก็ได้เดินตามไป แต่ในระหว่างทางที่เดินตามไปแฮร์รี่ก็ได้เจอบ้านของตัวเองที่เคยอยู่ และแฮร์รี่ก็ได้บอกว่าคืนที่พ่อแม่ของเขาโดนฆ่าก็คือบ้านหลังนี้แหละ และหลังจากนั้นบาทิด้าแบ็กช็อตก็ได้ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขา และจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้ตามบาทิด้าไปที่บ้าน แฮร์รี่ที่ได้เห็นลูกชายคนหนึ่งก็ได้ถามกับบาทิด้าว่าคนนี้คือใคร ทางด้านของเฮอร์ไมโอนี่ที่ได้เห็นศพบาทิด้าก็ได้ตะโกนเรียกแฮร์รี่ ทางด้านบาทิด้าที่อยู่กับแฮร์รี่ก็ได้เผยร่างจริงของตัวเองออกมา นั่นก็คือนากินี จากนั้นนากินีก็ต้องการที่จะไล่ฆ่าแฮร์รี่ ทางด้านของแฮร์รี่ก็หนีไปสู้ไปจนมาเจอเฮอร์ไมโอนี่ เฮอร์ไมโอนี่ได้ตัดสินใจใช้คาถาที่รุนแรงมากๆใส่นากินี เฮอร์ไมโอนี่ได้วาร์ปมาที่ป่าดรีม ซึ่งเป็นที่ที่เธอนะครอบครัวของเธอนั้นมาตั้งแคมป์ที่นี่ แฮร์รี่ได้ถามหาไม้กายสิทธิ์ของเขา และเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้สารภาพว่าเธอได้ทำไม้หักในระหว่างที่เธอนั้นใช้คาถารุนแรงใส่นากินี แฮร์รี่เลยขอไม้กายสิทธิ์จากเฮอร์ไมโอนี่มาให้เขาใช้ และในขณะที่แฮร์รี่นั่งอยู่ข้างนอกก็มีแสงแสงหนึ่งปรากฏอยู่ตรงหน้าเขา ซึ่งแสงนั้นก็มาจากคาถาผู้พิทักษ์ที่อยู่ในรูปของกวางตัวเมีย แฮร์รี่ได้เดินตามแสงมาเรื่อยๆจนมาถึงหนองน้ำที่แข็งตัว จนในที่สุดแฮร์รี่ได้เจอดาบกริฟฟินดอร์ที่อยู่ใต้น้ำแข็งนั้น แฮร์รี่เลยตัดสินใจเพื่อที่จะลงไปเอาดาบ ในขณะที่แฮร์รี่กำลังหยิบดาบล็อกเก็ตก็พยายามที่จะผลักเขาออก แฮร์รี่ก็เกือบจะจมน้ำตายถ้าไม่ได้รอนช่วยไว้ซะก่อน และแถมยังหยิบดาบกริฟฟินดอร์ขึ้นมาด้วย แฮร์รี่ตัดสินใจให้รอนเป็นคนทำลายล็อกเก็ตนั้นทิ้ง ซึ่งที่แรกรอนได้ปฏิเสธแต่แฮร์รี่ก็บอกว่านายมาที่นี่ทำไมถ้าเกิดว่าไม่ทำ แฮร์รี่ที่เปิดล็อกเก็ตออกวิญญาณของลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ได้ออกมา มันพยายามที่จะควบคุมจิตใจรอน และพอรอนตั้งสติได้ก็ได้ทำลายล็อกเก็ตจนสำเร็จ จากนั้นรอนและแฮร์รี่ก็ได้เดินมาที่แคมป์ เฮอร์ไมโอนี่ที่เห็นก็รู้สึกโกรธไปอย่างมาก เฮอร์ไมโอนี่พยายามจะขอไม้ของเธอจากแฮร์รี่ แต่แฮร์รี่นั้นไม่ยอม และเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้สังเกตเห็นว่าล็อกเก็ตนั้นถูกทำลายไปแล้ว รอนก็ได้พูดถึงลูกไฟและเสียงกระซิบของเฮอร์ไมโอนี่จนเฮอร์ไมโอนี่นั้นใจอ่อน และจากนั้นเฮอร์ไมโอนี่ก็ต้องการที่จะไปหาเซโนฟิเลียสเลิฟกูดเพราะเธอสงสัยตามสัญลักษณ์สามเหลี่ยมที่อยู่ในหนังสือตลอดเวลา และแถมเจอในหลุมศพของอิกนอตัสเบเวอเรลด้วย และเมื่อทั้งสามเดินทางไปถึงบ้านเลิฟกูดแฮร์รี่ก็ได้ถามถึงสัญลักษณ์สามเหลี่ยมที่อยู่บนคอของเซโนฟิเลียส เซโนฟิเลียสก็ได้บอกกับพวกแฮร์รี่ว่าสัญลักษณ์ที่เขาเห็นนั้นมันคือเครื่องรางยมทูต ซึ่งเรื่องราวของเครื่องรางยมทูตก็ถูกเล่าในแบบนิทานสามพี่น้อง และในเรื่องราวนี้ก็จะเล่าถึงสามพี่น้องที่เดินทางคดเคี้ยวและเปล่าเปลี่ยวในยามเย็น สามพี่น้องได้เดินไปที่ลำธารใหญ่ที่คนส่วนใหญ่นั้นจะตายและจบชีวิตลงที่นั่น แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของสามพี่น้องเลย เพราะว่าพวกเขานั้นเสกสะพานและข้ามไปได้ และยมทูตที่เห็นเหตุการณ์ก็รู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก เพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่นั้นจะต้องมาตายที่นี่ และยมทูตก็ได้ปรากฏตัวเพื่อปั้นหน้าแสดงความยินดี ยมทูตจึงให้ของแก่ทั้งสามที่สามารถข้ามลำธารนี้มาได้ ซึ่งพี่ชายคนแรกมีความกระหายในอำนาจและพลังเป็นอย่างมาก เขานั้นจึงขอไม้กายสิทธิ์ที่ไม่มีใครสามารถต่อกรเขาได้ ยมทูตจึงหากิ่งต้นเอลเดอร์มาทำเป็นไม้กายสิทธิ์ และน้องชายคนรองมีความเย่อหยิ่งและอยากให้ยมทูตได้รับความอับอาย เขานั้นจึงขอของที่ทำให้คนตายนั้นคืนกลับมาหาเขา และยมทูตก็ได้เก็บหินจากลำธารเพื่อให้เขาเป็นหินชุบวิญญาณ แต่น้องคนที่สามมีความฉลาดและรอบคอบเป็นอย่างมาก เขานั้นขออะไรก็ได้ที่จะไม่ให้ยมทูตตามหาตัวเขาเจอ และยมทูตก็ได้ตัดชายผ้าคลุมของเขาอย่างไม่เต็มใจ เพื่อที่จะให้เป็นผ้าคลุมล่องหนให้กับน้องชายคนที่สามซึ่งผมจะเล่าสั้นๆอย่างนี้ว่าสองคนแรกนั้นตายด้วยอำนาจและความเย่อหยิ่งของตัวเอง แต่น้องชายคนที่สามนั้นยมทูตหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนตัวของเขานั้นแก่ชราลงไป แล้วก็ได้มอบผ้าคลุมแก่ลูกหลานของเขา และยมทูตก็ได้มารับน้องชายคนที่สามและทั้งสามคนก็ตายอย่างเสมอกัน และเซโนฟิเลียสก็ได้วาดรูปเครื่องรางยมทูตแต่ละส่วนว่ามันหมายความว่ายังไง และเฮอร์ไมโอนี่ก็ได้ถามว่าอิกนอตัสคือใคร เขานั้นเป็นหนึ่งในสามของคนที่รับเครื่องรางยมทูตเป็นคนแรกๆ และเซโนฟิเลียสก็ได้ทำทีเหมือนว่าจะไปต้มน้ำชาใหม่ แต่ที่จริงแล้วก็คือส่งสัญญาณให้ผู้เสพความตาย เพื่อที่จะให้พวกเขาจับตัวแฮร์รี่เพื่อแลกกับลูน่า แฮร์รี่ที่ไหวตัวทันก็ได้หนีออกไป แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่พ้นพวกนักต้อนอยู่ดี เฮอร์ไมโอนี่ที่ดูเหมือนว่าจะไปไม่รอดก็ได้เสกคาถาใส่หน้าแฮร์รี่จนหน้าของแฮร์รี่ปูดบวมผิดรูป พวกนักต้อนได้ถามชื่อพวกแฮร์รี่ แต่พวกแฮร์รี่นั้นก็ไม่ได้บอกชื่อจริงๆ จนพวกนักต้อนได้เห็นแผลที่อยู่บนหน้าผาก พวกนักต้อนเลยเลือกที่จะไปคฤหาสน์มัลฟอยแทนที่จะไปที่กระทรวง เมื่อพวกนักต้อนมาถึงคฤหาสน์มัลฟอยเมเลทิกก็ได้ให้มัลฟอยมาดูว่าเด็กคนนี้ใช่แฮร์รี่หรือเปล่า ลูเซียได้เข้ามาบอกลูกชายของเขาว่าดูให้ดีๆ ถ้าเกิดว่าใช่เขานั้นจะได้รับการให้อภัย มาฟอยได้เข้าไปดูอีกรอบแล้วก็ถามว่าหน้ามันไปโดนอะไรมา แต่จริงๆแล้วมาฟอยรู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้นคือใคร เมเลทิกต้องการที่จะเอาไม้ของรอนและเฮอร์ไมโอนี่มาตรวจสอบดูว่าคาถาสุดท้ายที่พวกเขาใช้คือคาถาอะไร แต่แล้วเมเลทิกก็ได้เห็นดาบกริฟฟินดอร์ที่พวกนักต้อนถืออยู่ ซึ่งเธอนั้นก็ได้ถามพวกนักต้อนว่าดาบนี้เอามาจากไหน และพวกนักต้อนก็บอกว่าเอามาจากกระเป๋าของเฮอร์ไมโอนี่ ซึ่งพวกนักต้อนนั้นก็ต้องการที่จะยึดไว้ แต่ด้วยความโมโหของเมเลทิกก็ได้ไล่จัดการพวกนักต้อน พร้อมกับยึดดาบกริฟฟินดอร์คืนมา และจากนั้นเมเลทิกก็ได้สั่งให้หางหนอนเอาพวกผู้ชายเข้าไปในคุก พอแฮร์รี่และรอนลงมาที่คุก พวกเขานั้นได้เจอลูน่า โอลิเวนเดอร์ และก็กรีนฮุก แฮร์รี่ที่ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้หยิบกระจกขึ้นมาและขอใครสักคนให้มาช่วยเขา และจากนั้นด็อบบี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ด็อบบี้มีเวทมนต์ที่สามารถวาร์ปไปไหนมาไหนก็ได้ แฮร์รี่เลยบอกให้ด็อบบี้พาลูน่าและโอลิเวนเดอร์หนีออกไปก่อน โดยที่รอนบอกให้ด็อบบี้นั้นไปที่บ้านเปลือกหอย แล้วก็มาเจอกันที่ข้างบนในอีก สิบ วินาที หางหนอนที่ลงมาตรวจดูในคุก ด็อบบี้ก็ได้เสกคาถาใส่หางหนอนจนหมดสติ เมเลทิกก็ได้ถามกับกรีนฮุกว่าดาบกริฟฟินดอร์นั้นออกมาจากห้องนิรภัยของเธอได้ยังไง ทางด้านรอนที่เห็นว่าเฮอร์ไมโอนี่กำลังจะโดนเมเลทิกทำร้ายอีกครั้ง แฮร์รี่และรอนก็ได้ต่อสู้กับครอบครัวมาฟอย และเมเลทิกก็ได้สั่งให้พวกแฮร์รี่หยุด เพราะว่าเมเลทิกจับเฮอร์ไมโอนี่เป็นตัวประกันไว้ และทางด้านของแฮร์รี่หน้าก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ลูเซียสที่กำลังจะเรียกลอร์ดโวลเดอมอร์ แต่ด็อบบี้ก็ได้เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน และทางด้านแฮร์รี่ก็ได้ชิงไม้จากมาฟอยไป จากนั้นเมเลทิกก็ได้ปามีดในขณะที่ด็อบบี้นั้นกำลังพาทุกคนหายตัว พอทุกคนวาร์ปมาบ้านเปลือกหอยทุกคนก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่มีแค่ด็อบบี้เท่านั้นที่มีดปักกลางหน้าอก และก่อนที่ด็อบบี้จะตายนั้นคำสุดท้ายที่เขาเรียกก็คือแฮร์รี่ แฮร์รี่ต้องการที่จะฝังศพด็อบบี้โดยการที่จะไม่ใช้เวทมนต์ ทางด้านลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ได้มาที่หลุมศพของอัลบัสดัมเบิลดอร์ ในที่สุดลอร์ดโวลเดอมอร์ก็รู้แล้วว่าไม้เอลเดอร์นั้นอยู่ที่ดัมเบิลดอร์ และหลังจากนั้นแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูต part หนึ่งก็ได้จบไป